สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้พบกับพี่หยกในช่อง Family Exercise กันนะคะ วันนี้พี่หยกจะมาชวนเพื่อนๆออกกำลังกายสนุกๆไปด้วยกันค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวมาดูท่าแรกกันเลย ท่าแรกนะคะ ให้เพื่อนๆทำมืออย่างนี้ค่ะ อย่างนี้เลย อย่างนี้ค่ะ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะทำทั้งหมดสามสิบครั้งค่ะขมับท้องขมิบก้นกันด้วยค่ะ มาค่ะ เริ่มหนึ่ง สอง
Hey boy.
สาม
Okay. You on my level then shoot, I'm getting tired. 똑같은 질투 더 높이 올라와. 공기도 달라. So high, I don't see you. You talking to just yeah, I kill it. Mean I spit like a villain. 라타타 ay. You getting boring. 너무 매력 없는 너. Attention. Hey boy. Okay. You on my level then shoot, I'm getting tired. 똑같은 질투 더 높 이 올라와.
ห้า หก
공기도 달라.
เจ็ด
So high, I don't see you.
แปด
You talking to just yeah.
เก้าสามสิบโอ้ มาค่ะ พักสิบวินาทีนะคะ มาค่ะ ต่อไปท่าที่สองกันนะคะ ท่าที่สองค่ะ ให้เพื่อนๆทำมืออย่างนี้ค่ะ อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม ย่อเข่าลงนิดนึงค่ะ อย่างนี้เลยนะคะ ทั้งหมดสามสิบครั้งค่ะ มาค่ะ เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
Give it to me like.
ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ พักสิบวินาทีค่ะ มาค่ะ ท่าสุดท้ายค่ะ ให้เพื่อนๆทำมืออย่างนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อย่างนี้เลยนะคะ สามสิบครั้งค่ะ มาค่ะ เริ่มหนึ่ง
Give it to me like.
สอง สาม สี่ ห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ พักสิบวินาทีค่ะ เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆหลังจากออกกำลังกายแล้วได้เหงื่อกันไหมคะหยกนี้ได้เหงื่อแล้วนะคะ แต่ถ้าจะให้ผลลัพธ์ดีขึ้นทำ สองถึงสาม เซตขึ้นไปนะคะ ประโยชน์จากการออกกำลังกายนะคะทำให้มีภูมิต้านทานโรคค่ะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้หยกในช่อง Family Exercise กันด้วยนะคะ ฝึกแล้วเก่ง เก่งแล้วฝึก ฝึกแล้วอย่าหยุดเก่ง เก่งแล้วอย่าหยุดฝึกนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย